ที่ผมไปเที่ยวญี่ปุ่นกับพี่ปองมาต้องบอกว่า
อืมเป็นไงบ้าง
สนุกสนานมากครับคือทริปนี้เนี่ยช่วงแรกพี่ปองเนี่ยแกก็ จะป่วยเป็น โรคบ้านหมุน
อืม
นะครับก็ทีแรกก็นึกว่าจะไปไม่ได้ครับปรากฏว่าทุกคนก็ได้เห็นเลยว่าไปกับ Around the World เนี่ยแม้ว่าป่วยนั่งรถเข็นก็ยังไปเที่ยวได้แต่พี่ปองพอ2-3 วันอาการก็ดีขึ้นแล้วก็จะได้เห็นผมกับพี่ปองเนี่ยFacebook Live กันอยู่แทบทุกวันเลยบางวันเนี่ย Facebook Live 3 รอบ 4 รอบก็มี
ครับ
นะครับลองไปดูไฮไลท์สำคัญสำคัญที่ผมกับพี่ปอง Facebook Live เจอกันครับ
ตอนนี้อยู่ที่นาโงย่านะครับ ปีนี้เนี่ยซากุระบานช้ากว่าทุกๆปี คิดว่ามาถึงนาโงย่าซากุระน่าจะเริ่มโรยลงไปบ้างแล้ว แต่ปรากฏว่าซากุระบานฉ่ำเต็มที่ ก็เลยถือว่าทริปนี้โชคดีน่าจะเห็นซากุระไล่ไปเรื่อยๆ ตลอดทั้งทริปเลย
ภูเขาไฟฮารุนะนะครับ
นี่ข้างหลัง
เป็นภูเขาไฟที่ดับแล้วเนี่ยนะครับ
ข้างหลังเลย
รูปทรงเดียวกับฟูจิเลยนะครับเขาบอกว่ามันเป็นฝาแฝดกับฟูจิ
เพราะที่นี่ถ้าเป็นฤดูร้อนก็จะเขียว
เขียวสวยเลยนั่นเอง
นี่ใบไม้เปลี่ยนสีก็จะเปลี่ยนสีไปแล้วตอนนี้คือยังอยู่ในช่วงของแบบว่าจะกลับมาเป็นสีเขียว
ครับ เราอยู่ที่สวนหินนะครับโอฮิโนชิดาชินะครับซึ่งเป็นสวนหินที่เกิดจากภูเขาไฟระเบิดกองหินสีดำๆเป็น
ค่ะ
ก้อนพรุนๆเนี่ยนะครับ อันนี้เกิดมาประมาณ170กว่าปีคือลักษณะของหินนะครับ
ค่ะ นี่
หินพวกนี้แต่ก่อนมันคือลาวา
ใช
นะครั่บถ้าเรามาในฤดูร้อนในปล่องไอ้ตรงที่มันเป็นสีเทาๆนั่นนะ
มันจะเป็นเขียวใช่ไหมมอส
มันจะเป็นเขียวมันเป็นมอสมันเป็นมอสที่คุมอยู่
นี่ดูข้างล่างสวยมากเลยอ่ะ
มันจะมีมอสด้วยแล้วก็มี
นี่คือธรรมชาติ
ต้นสนด้วยนะครับ
ที่คนที่ชอบแบบตามมอสตามอะไรแบบนี้นะเขาจะโหยเห็นแล้วจะกรี๊ดมากเนาะ
ครับ เรียบร้อยครับ
ได้ยินเสียงไหมคะเราอยู่หน้าวัดอันนี้เป็นวัดเจ้าแม่กวนอิมอันศักดิ์สิทธิ์
ครับ ครับ
แห่งหนึ่งเลยเป็นพันปีเลยเดี๋ยวให้ดูวัดข้างในก็เป็นที่ประดิษฐานเจ้าแม่กวนอิม
นี่ครับอันนี้เป็นวิหาร
ที่เก่าแก่มากแล้วก็เป็นที่เคารพนับถือของประชาชนในเมืองอิคาโฮะ
เจ้าแม่กวนอิม ครับ
อันนี้ก็จะมีธูปอยู่ตรงนี้นะคะ
นี่ครับ
เดี๋ยวพี่โอนจุดให้ดู
เดี๋ยวผมหยอดให้พี่ปอง100
แล้วก็
เยน
ค่ะธูปสีเขียวนี้นะคะแล้วก็มาจุดที่เตาตรงนี้จ่อเอาไว้ตรงนี้
ครับ
คนญี่ปุ่นนี่เป็นคนที่แบบว่าละเมียดเนาะเป็นเราเราก็เอาไฟแช็กจุดนะ
เนาะจุดนี้ก็จะจุดช้ากว่า
นี่เขาก็ละเมียด
เกือบละเกือบติดทุกด้านละ นี่ติดเรียบร้อย
เนี่ยละเมียดเนาะ เราก็ดับ
พี่สะบัดจะนิดนึงจะได้ดับ
พึบ
โอเค เราก็วน3รอบพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เลย
พระพุทธแล้วนะคะนี่วนรอบพระพุทธ พอถึงตรงกระถางธูปก็เป็นพระธรรม แล้วทีนี้ก็เป็นรอบพระสงฆ์นะคะ เสร็จสับเรียบร้อยน้ำในหูไม่เท่ากัน <laughs> แล้วก็สาธุ ผมจะเยียดอธิษฐานให้พวกเราทุกคนนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่
ที่น้ำตกเคงอนครับคำว่าเคงอนแปลว่ามังกรก็เป็นน้ำตกที่ไหลมาจากทะเลสาบชูเซนจิ
ค่ะ ใช่
นะครับ
ใช่
ซึ่งเป็นทะเลสาบที่เกิดจากภูเขาไฟระเบิด
นี่คืออุเอโนะสองข้างทางอุเอโนะนี่จะเป็นทางเดินคือเป็นทางเดินและขนาบด้วยต้นซากุระซึ่งมีเป็นร้อยๆต้นเลย
ครับ
แล้วมันเป็นต้นเก่าแก่เสียทั้งสิ้น ลำต้นจะเป็นสี
สีดำสนิทมากเลย
ดำสนิทเลย
คือลำต้นเนี่ยดูรู้เลยว่าอยู่ยืนอยู่มาเนี่ยเป็น100
ตัด
ปีอ่ะพี่
มีนั่นเดี๋ยวนี้เราดำๆนะ
<laughs> เราอยู่ไม่ถึง100พี่
เราก็ดำสนิทจะหน้ามืดนะ
ทริปนี้เนี่ยนะครับเราไปเที่ยวกันในเมืองแปลกๆพี่นเกิงแล้วเมืองเล็กๆทั้งนั้นเลยนะคือเราบินเนี่ยไปลงนางโงย่าซึ่งเป็นเมืองใหญ่ก็จริงแต่เราเพียงแค่รับประทานอาหารกลางวันในนางโงย่าเสร็จปุ๊บเนี่ย
ที่ไหนบ้าง ครับ
เราตีรถออกไปเลยเราก็ไปนอนนอกเมืองที่แรกที่เราไปนอนเนี่ยเราไปนอนริมทะเลสาบที่เป็นเขื่อนที่ชื่อว่าเขื่อนอินาเคียวเขื่อนเนี่ยสร้างตั้งแต่ปี 1922 นะเป็นเขื่อนที่เขากั้นปุ๊บเนี่ยอ่างเก็บน้ำก็กลายเป็นวิวทิวทัศน์ที่สวยแล้วพอไปถึงปุ๊บเนี่ยทุกคนถึงกับว้าวเพราะว่าซากุระเนี่ยเขาปลูกแล้วก็ขึ้นอยู่แบบตามชายขอบเขื่อนเนี่ยสวยงามเดิมเราคิดว่าทริปนี้เนี่ยเราจะได้เห็นซากุระบนเขาต้นปีเนี่ยทางญี่ปุ่นเขาพยากรณ์อากาศว่าปีนี้ซากุระจะบานเร็วแต่ปรากฏว่าก่อนเราเดินทางไม่กี่วันเนี่ยญี่ปุ่นเปลี่ยนการพยากรณ์ว่าปีนี้ซากุระจะบานช้าปรากฏว่าเราได้เห็นในพื้นราบไม่ได้ไปเห็นซากุระที่อยู่บนภูเขาเพราะทริปนี้เนี่ยพอไปถึงปุ๊บเราก็ว้าวตั้งแต่ลงที่นางโงย่าเลยว่านั่งรถสองข้างถนนเนี่ยก็ซากุระเต็มไปหมดเลยเที่ยวนี้กลับตาลปัตรแต่เราก็ยังเห็นซากุระอยู่ดีอย่างที่บอกคุณผู้ชมว่าเวลาวางเส้นทางไปชมซากุระเนี่ยเราจะวางไว้แบบค่อนข้างปลอดภัยก็คือมีทั้งดูบนเขาและข้างล่างทริปนี้เราก็เห็นซากุระบานจากนั้นเนี่ยเราก็ไปเที่ยวกันที่
ครับ ครับ
บนยอดเขาโฮตากะทริปนี้ได้หลายบรรยากาศเลยเนื่องจากว่าปีนี้เนี่ยมัน หนาวนานแล้วก็ร้อนช้าพอเราขึ้นเขาปุ๊บเนี่ยก็เห็นแบบยังเห็นหิมะอยู่อย่างสวยงามทุกคนก็มีความสุข
อืม
happy กับการที่ขึ้นกระเช้าที่เป็นกระเช้าแบบ2ชั้น
ครับ
นะครับแล้วก็ขึ้นกระเช้า2ชั้นขึ้นไปเรื่อยๆจนถึงยอดเขาพอถึงยอดเขาเราก็ไปเดินเล่นชมวิวชมหิมะกันแล้วก็ลงกระเช้ามามีความสุขนะครับไปดูสวนหินภูเขาไฟเป็นหินภูเขาไฟลูกนี้ระเบิดเมื่อประมาณ170กว่าปีมาแล้ว แล้วก็ลาวาที่ระเบิดลงมากระทบกับอากาศเย็นในช่วงที่มันระเบิดเป็นช่วงฤดูหนาวเนี่ยมันก็ทำให้ลาวามันแข็งเป็นหินอย่างรวดเร็วมันก็เกิดเป็นสวนหินที่สวยงามแปลกตานะครับอย่างในภาพที่คุณผู้ชมเห็นก็จะเป็นหลายหินหลายก้อนเนี่ยก็จะออกมาเป็นรูปร่างสุดแต่จะจินตนาการว่าเป็นหัวสิงบ้างเป็นรูปนั้นรูปนี้บ้างนะครับแล้วเราก็ไปอีกเมืองหนึ่งก็คือเมืองที่ชื่อว่าเมืองอิคาโฮะเมืองอิคาโฮะนี่เป็นเมืองเล็กๆที่ตะเกิงซึ่งมีบรรยากาศที่บ้านเมืองก็คือยังอนุรักษ์อยู่อะเราง่ายๆรถบัสเราเข้าเมืองไม่ได้เพราะเมืองมันถนนเล็กมากเราต้องจอดรถบัสแล้วทางโรงแรมก็ส่งรถมินิบัสมารับพวกเราขึ้นรถมินิบัสแล้วก็เอารถตู้โล่งๆที่ไม่มีเก้าอี้มาเอาสัมภาระเราขึ้นไปแล้วขึ้นไปนอนในโรงแรมที่นี่เนี่ยแต่ว่าที่เมืองอิคาโฮะเนี่ยมันมีข้อดีสองสามด้านข้อแรกคือเป็นเมืองเล็กๆทุกคนได้ชมธรรมชาติสวยๆเห็นถนน
อืม มือเล็ก ครับ
เล็กๆนะครับแล้วก็เดินขึ้นบันไดทีแรกทุกหลายคนก็บอกโอ้โหจะไปยอดเขาอิคาโฮเนี่ยซึ่งข้างบนนั้นมีศาลเจ้าจะต้องเดินขึ้นบันได365ขั้นผมก็บอกทุกคนว่าไม่ต้องขึ้นก็ได้นะครับเดินเล่นชมวิวข้างล่างซื้อของซื้อขนมซื้ออะไรกันข้างล่างแค่เดินชมเมืองก็สวยละเพราะเมืองมันสวยเมืองมันน่ารักที่สำคัญมันมีร้านขนมร้านไอติมเยอะแยะเลยให้เดินเล่นพี่จะเกิดไทยที่บันได365ขั้นเนี่ยคือเขาเป็นศาลเจ้าแล้วเขาจงใจทำบันไดให้เท่ากับจำนวนวันเลยเนี่ยเราไปกันเนี่ยทั้งหมดเนี่ยประมาณ20คนเนี่ยขึ้นไปถึงยอดเขา365ขั้นเนี่ยได้กี่คน
อืม ครับ ทุกคน
ทุกคนผมก็ประหลาดใจมากเลยคือผมยังเดาว่าคุณพี่คนนั้นคุณพี่คนนี้น่าจะเดินขึ้นไม่ถึง
อากาศมันดีใช่ไหม
อากาศมันดีค่ะมันเย็นสบายแล้วบรรยากาศมันคือญี่ปุ่นโบราณญี่ปุ่นโบราณแท้ๆเลยเนี่ยนะครับเราค่อยๆเดินค่อยๆเดินแล้วที่สำคัญก็คือไอ้ตรงกลางของทางเดินขึ้นเนี่ยมันมีน้ำแร่แล้วน้ำแร่ที่นี่เนี่ยเนื่องจากว่าเป็นน้ำแร่ที่มีธาตุเหล็กผสมอยู่เขาบอกว่าเป็นที่เดียวในญี่ปุ่นที่มีน้ำแร่สีทอง
อืม
น้ำแร่เนี่ยไหลมาตรงกลางบันไดก็จะทำเป็นร่องทางน้ำเนี่ยนะครับเห็นเป็นน้ำแร่สีทองซึ่งมันก็แปลกตานะคือผมไปที่นู่นเนี่ยผมเห็นน้ำแร่สีน้ำนมเห็นน้ำแร่ละสีอื่นๆมาแล้วเนี่ยไม่เคยเห็นน้ำแร่สีทองแล้วขึ้นไปข้างบนก็ได้ไปรับประทานไอศครีมข้างบนนั้นบนยอดเขาเหมือนเดิมนะครับจากอิคาโฮเนี่ยเรามาจบทริปที่อูเอโนะแล้วทริปนี้ต้องเรียนคุณผู้ชมจริงๆว่าเราโชคดีมากเพราะว่าก่อนเดินทางเนี่ยดูพยากรณ์ว่าทั้งทริปฝนจะตกแต่พอไปถึงจริงเนี่ยพยากรณ์เปลี่ยนปรากฏว่าเราไปเนี่ย7วันไม่เจอฝนเลยเจอแดดเปรี้ยงเจออากาศดีทุกวันจนกระทั่งถึงวันที่โตเกียววันสุดท้ายที่เจอฝนพรำเล็กๆแต่ก็เป็นฝนแบบสเปรย์แบบละอองซึ่งพอเดินได้แล้วเราไปถึงที่สวนอูเอโนะเนี่ยก็เป็นช่วงที่ซากุระเนี่ยบานเต็มที่พอซากุระบานเต็มที่เนี่ยเราก็ได้เดินผมกับพี่ปองก็เดินไลฟ์กันใน
อืม อืม
สวนที่อูเอโนะกันแบบสนุกสนานให้คุณผู้ชมได้มาชมเนี่ยนะครับถึงแม้ฝนจะตกนะเราก็คือฝนมันตกเบาๆอ่ะเราก็ไลฟ์กันท่ามกลางสายฝนคืออูเอโนะเนี่ยมันเป็นสวนเก่าแก่แล้วที่นั่นมีทุกอย่างเลยพี่เกิงใน
อ่า
สวนอูเอโนะเนี่ยมีสวนสัตว์มีศาลเจ้า
อ่า
ศาลเจ้าที่อูเอโนะก็มีเรื่องราวใช่ไหม
มีฮะแล้วก็มีพิพิธภัณฑ์ของโตเกียวนะซึ่งถือได้ว่าเป็นพิพิธภัณฑ์ที่สำคัญที่สุดเก็บรักษาสิ่งของที่มีคุณค่ามากมายนะฮะเข้าใจว่าเราจะมีจัดทริปพาคุณผู้ชมเนี่ยไปเจาะลึก อารยธรรมวัฒนธรรมญี่ปุ่นนะในเดือนกรกฎาคม
อูเอโนะนี่ก็เป็นเรื่องราวมีเรื่องราวของโศกนาฏกรรมซามูไรเกิดขึ้นที่นี่ด้วยใช่ไหมครับซึ่งถ้ามีเวลามีโอกาสคราวหน้าเนี่ยก็จะมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังนะครับ
ครับ ครับ